ตลาดหลักทรัพย์เตรียมปรับปรุงเกณฑ์เกี่ยวกับ Free Float และการจัดทำดัชนี นี่คือหัวข้อข่าวที่ผมจะมาเล่าให้ฟังในวันนี้ครับ จากการที่หุ้นเดลต้าได้เข้ามาอยู่ในดัชนีเซ็ตห้าสิบ แต่ตัวเดลต้านั้นมี Free Float ที่ค่อนข้างต่ำ และทำให้ราคาผันผวนสูงขึ้นและลงวันละเฉลี่ยประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว นั่นส่งผลทำให้ดัชนีเซ็ตรวมถึงเซ็ตห้าสิบ มีความผันผวนสูงมากนะครับ ทำให้ตลาดหลักทรัพย์และทางกลต.เริ่มเพ่งเล็ง แล้วก็ หาช่องทางที่จะปรับปรุงเกณฑ์ในการคัดหุ้นเข้าเซ็ตห้าสิบ หรือการคำนวณดัชนีต่างๆนะครับ โดยในปัจจุบันเนี่ยตลาดหุ้นไทยทุกดัชนีนะฮะตั้งแต่ เซ็ต เซ็ต ห้าสิบ เอ็ม เอ ไอ เอส เซ็ต หรืออะไรต่างๆเนี่ยเราจะใช้วิธีการคำนวณด้วยการใช้มูลค่าตลาด หรือมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดที่ทางตลาดหลักทรัพย์ใช้ศัพท์ทางศัพท์ภาษาอังกฤษว่า Full Market Capitalisation นะฮะ จะเป็นวิธีการคำนวณด้วยการใช้ราคาคูณจำนวนหุ้นทั้งหมด แต่ทางตลาดหลักทรัพย์ออก Press Release มาครั้งนี้ โดยมีแนวคิดที่จะใช้ Free Float มาปรับ เพิ่มเติมก็คือ Adjust เข้าไปในส่วนของมูลค่าตลาด เพื่อให้ดัชนีสามารถสะท้อนสภาพสถานการณ์ของตลาดได้ดีขึ้น แล้วก็เป็นไปในทางแนวทางเดียวกับทางสากลนะฮะ ก็เขาจะรอหารือกับผู้เกี่ยวข้อง แล้วก็ผู้ร่วมตลาด และรับฟังความคิดเห็นต่อไปครับ เบื้องต้นขอแนะนำในส่วนวิธีการคำนวณดัชนีหุ้นนะครับ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยในตลาดหุ้นทั่วโลกเนี่ยจะมีวิธีการคำนวณดัชนีหุ้น สอง ส่วนหลักๆ ก็คือ วิธีแรกคือใช้ price weighted ก็คือใช้ตัวราคามาคำนวณดัชนีหุ้นเลยนะครับ ก็คืออยู่ในส่วนของดัชนีหุ้นดาวโจนส์ของสหรัฐ แล้วก็ดัชนีหุ้นนิเคอินะครับ สองสองห้า ส่วนอีกการคำนวณอีกรูปแบบหนึ่งเนี่ยก็คือจะใช้การถ่วงน้ำหนักด้วยมูลค่าตลาด ก็คือจะเป็นราคาหุ้นคูณกับจำนวนหุ้นทั้งหมดนะครับ ในส่วนนี้เนี่ยดัชนีหุ้นไทยก็ใช้ลักษณะ Market Cap Weighted แล้วก็ดัชนีหุ้นทั่วโลกส่วนใหญ่ก็จะใช้กัน แล้วก็อีกแบบหนึ่งนะฮะซึ่งเป็นเกณฑ์ที่ทางตลาดหลักทรัพย์เนี่ยได้เสนอมา ใน Press Release เมื่อกี้นะฮะก็คืออีกเป็นรูปแบบของ Free Float Adjusted Market Cap Weighted นะฮะก็คือปัจจุบันมีการใช้ในส่วนของฝั่งดัชนี เอ็ม เอส ซี ไอ แล้วก็ดัชนี ฟุตซี่ นะครับ ในส่วนถัดมาครับเกณฑ์ Free Float ของตลาดหุ้นไทยในปัจจุบันนะฮะเราจะนับว่าใครเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่เนี่ยก็คือจะต้องมีการถือหุ้นในสัดส่วน ห้าเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนหุ้นจดทะเบียนทั้งหมดขึ้นไป เราก็จะนับเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ ใครถือน้อยกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ลงมา เราก็จัดว่าเป็นกลุ่มรายย่อยหรือที่จะนับเป็น Free Float นั่นเองนะฮะ โดย Free Float ขั้นต่ำที่จะสามารถอยู่ในเซตได้โดยไม่มีหนังสือแจ้งเตือนจากทางการนะฮะ ก็คือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Free Float ขั้นต่ำที่จะเข้าเซตห้าสิบได้ก็จะอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ สรุปสั้นๆอีกครั้งครับ Market Capitalization หรือมูลค่าตลาดเท่ากับราคาหุ้นคูณจำนวนหุ้นทั้งหมดนะครับ ซึ่งการคำนวณมูลค่าหุ้นโดยใช้มูลค่าตลาดนั้นท่านก็จะเห็นว่ามีข้อจำกัดอยู่อย่างหนึ่งฮะก็คือหุ้นทั้งหมดที่เอามาคูณนะฮะ มันไม่ได้เป็นหุ้นที่ circulate หรือว่าหมุนเวียนอยู่ในตลาด อันนี้ผมยกตัวอย่างเช่น หุ้นของปตทนะครับ หุ้นปตทมีผู้ถือหุ้นรายใหญ่ก็คือตัวกระทรวงการคลัง ถืออยู่ ห้าสิบเอ็ดจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วถามว่าเขาเอาหุ้นมาเทรดมาซื้อขายไหมครับ ก็คงไม่ใช่ไหมฮะเพราะเขาเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ มีหน้าที่ที่จะต้องรักษาเปอร์เซ็นต์ในการถือหุ้นเพื่อถือครองสิทธิ์ในการบริหารจัดการของเขา นี่ก็เป็นสาเหตุที่ว่าทำไมเปอร์เซ็นต์ free float ในหุ้นเนี่ยมันจะแตกต่างกันไปแล้วแต่หุ้นนะครับ บางหุ้นเนี่ยผู้บริหารต้องการรักษาอำนาจในการบริหารไว้เยอะ เขาก็จะไม่ปล่อยหุ้นออกมานะครับ ก็จะมีเปอร์เซ็นต์หุ้นที่รายย่อยเทรดกันเนี่ยลดหลั่นกันไป แล้วแต่จำนวน แล้วแต่หุ้น แล้วแต่กลุ่มอุตสาหกรรมนะครับ มันจึงเกิดแนวคิดวิธีการคำนวณนี้ขึ้นมาครับ ก็คือ ในเมื่อหุ้นไม่ได้มีการเทรด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งจำนวน ก็เอา free float มาปรับเข้าไปมาคูณเข้าไปเลยนะครับ ก็เลยเรียกกันว่า Free Float Adjusted Market Capitalization นะครับ ก็คือมูลค่าตลาดที่ปรับด้วย Free Float ก็จะเท่ากับราคาหุ้นคูณกับจำนวนหุ้นทั้งหมด ลบด้วยจำนวนหุ้นที่ไม่หมุนเวียนในตลาด จำนวนหุ้นที่ไม่หมุนเวียนในตลาดนี้ก็จะมีตั้งแต่หุ้นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ที่ถือเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป หรือผู้ที่ติด ด้วยเงื่อนไขบางประการที่ถึงแม้ว่าจะไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ห้ามขายหุ้นก็อาจจะนับเป็นในส่วนของหุ้นที่ไม่หมุนเวียนในตลาดในตลาดด้วย เช่นอาจจะติดในส่วนของ Silent Period หลังจากการทำ ไอ พี โอ หุ้น หรือว่ากองทุนที่ซื้อไปแล้วติด Silent Period ห้ามซื้อขายอะไรเงี้ยฮะ ก็จะเป็นลักษณะนั้นนะครับ หากนำสมการเมื่อสักครู่นี้มาทำให้ง่ายขึ้น ก็คิดเป็นอย่างนี้ไปเลยครับ เอามูลค่าตลาดนะฮะมาคูณก็คือเป็นราคาหุ้นคูณจำนวนหุ้นทั้งหมด แล้วก็คูณด้วยเปอร์เซ็นต์ free float อันนี้ก็คือทำให้ง่ายขึ้น น่าจะเห็นภาพมากขึ้นนะครับ ทีนี้ถามว่าการปรับน้ำหนักดัชนีจาก Market Cap Weighted กลายเป็น Free Float Adjusted Market Cap Weight นะฮะ มันจะส่งผลกระทบอะไรต่อตัวหุ้นในเซ็ตในเซ็ตห้าสิบนะครับ อันนี้ผมก็ทำมาให้ดูว่าถ้าเกิดเรามีการปรับน้ำหนักด้วย Free Float ปุ๊บ ทางซ้ายเนี่ยคือเป็นมูลค่าหุ้นที่เรียงตามมูลค่าตลาดแบบปกตินะครับ ก็จะเห็นว่าหุ้นที่มีขนาดใหญ่อันดับหนึ่งก็จะเป็นปตท อันดับสองก็ เอ โอ ที แล้วก็อันดับสาม Delta โดยแนวคิดการลงทุนแบบ Passive ของนักนักลงทุนสถาบันที่เป็นกองทุน Passive นะฮะ เช่นกองทุนที่ลงทุนอิงดัชนี เซ็ต ห้าสิบ เนี่ย เขาก็ควรจะลงหุ้นปตท.ในสัดส่วน สิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ต เอ โอ ที ควรจะลงใน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ต Delta ควรจะลง หกเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตการลงทุนของเขา Advance ก็ควรจะลง สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าทางตลาดหลักทรัพย์เปลี่ยนเกณฑ์นะฮะ จากเดิมใช้มูลค่าตลาดมาเป็นใช้ free float คูณเข้าไปเนี่ย adjust เข้าไปเนี่ย สัดส่วนการลงทุนตรงนี้ก็จะเปลี่ยนไปนะครับ จะเห็นว่าอันดับหนึ่งจะยังคงเป็นปตท.นะฮะ อยู่ที่ สิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แต่อันดับสองครับ กลับมากลับมากลายเป็น เอส ซี ซี ซึ่งขึ้นมาจาก การเป็นหุ้นใหญ่อันดับหก กลายเป็นอันดับสองเลยนะฮะ เพราะ เอส ซี ซี มีสัดส่วนผู้ถือหุ้นรายย่อยที่สูงกว่าตัวอื่นนั่นเองนะครับ อันดับก็เลยเพิ่มเพิ่มขึ้นมาเยอะนะฮะ ตัว ซี พี โอ ก็ขยับขึ้นมาเป็นอันดับสามเหมือนกัน ส่วน เอ โอ ที ที่เคยเป็นหุ้นใหญ่อันดับสอง ก็จะหล่นลงไปเป็นอันดับสี่ นะฮะ แล้วเรามาดูตัว เดลต้าที่อยู่อันดับสามของก่อนปรับน้ำหนักฮะ หลังปรับน้ำหนักเขาตกลงไปเป็นอันดับสิบเอ็ดเลยนะฮะ จะเห็นว่า เดลต้าจากที่มีมูลค่าตลาด คิดเป็น หกจุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ เซ็ต ห้าสิบ นะฮะ จะเหลือเพียงแค่ สองจุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น นี่ก็จะเป็นผลกระทบที่ทำให้กลุ่มสถาบันหรือกองทุนรวมที่ลงทุนอิงดัชนีอาจจะต้องมีการปรับน้ำหนัก ก็อาจเป็นผลกระทบเป็นปัจจัยลบหรือปัจจัยบวกสำหรับหุ้นแต่ละกลุ่ม ก็จากในตารางก็จะเห็นว่าหุ้นกลุ่มแบงค์เนี่ยก็มีการ up เรียกว่า upside ขึ้นมาจากเดิมต่ำสิบหมดเลยนะ อันนี้ก็มีทั้ง เอส ซี บี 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 แอล K-Bank ขึ้นมาติด top สิบ ทั้งสามแบงค์เลย ก็เพราะว่าเขามีสัดส่วนผู้ถือหุ้นรายย่อยค่อนข้างเยอะนะฮะ ตรงนี้ก็แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องแจ้งก่อนว่าเป็นเพียงแนวคิดที่ทางตลาดหลักทรัพย์เสนอ ยังไม่มีการปรับใช้แต่อย่างใดนะครับ ต้องรอติดตามกันต่อไปครับว่าทางตลาดหลักทรัพย์จะมีเกณฑ์การปรับใช้อย่างไร เพราะก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นเพราะตัวเดลต้าตัวเดียวเลยนะฮะ ถ้าเกิดเดลต้ามันเริ่มนิ่งๆ เขาอาจจะไม่ ไม่คิดเรื่องไม่คิดถึงการปรับน้ำหนักดัชนีนี้ก็ได้นะครับ ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ